สวัสดีครับเพื่อนๆที่นิยมพระเครื่องพระบูชา วันนี้ผมขอเสนอ พระซุ้มกอ แบบมีกนกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เห็นใบหน้าแล้วท่านคิดว่า เคยเห็นไหม เคยรู้จักไหม ซึ่งพระองค์นี้มันมีเอกลักษณ์ที่ ใบหน้าเล็ก ตาเล็ก กนกค่อนข้างคมลึกชัดเจน ไม่แปลกใจเลยที่พวกท่านไม่เคยเห็น เพราะผมได้มาผมก็แปลกใจ ผมก็เลยเข้าทำการค้นคว้าว่าพระพิมพ์นี้ ขึ้นจากกุใด ผลปรากฏว่าเป็นพระ ซุ้มกอที่ขึ้นจากกุวัดพิกุล ซึ่งมี อาจารย์ใหญ่ระดับหนึ่ง ท่านเคยถือครอง และออกหนังสือพระเครื่อง เป็นระดับอาจารย์ที่วงการพระเครื่อง ยอมรับ พระองค์นี้ สีสันวรรณะ ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเก่าถึงอายุเนื่องจาก ผมได้เข้าทำการ ตรวจสอบด้วยกล้องพันเอก ทุกมิติแล้ว เก่าจริงครับพระองค์นี้เก่าจริง ผมได้มาผมยังทึ่งเลย รูปลักษณะ พิมพ์พระ ที่ไม่เคย ผ่านตาหรือผ่านตาน้อยมาก ก็ได้เข้าทำการศึกษาครับว่า พระซุ้มกองเนี่ยอยู่ ในกุใด หมวดหมู่ใด ใครถือครอง เพราะมีเอกลักษณ์ที่ใบหน้า ไม่กลมมนไม่ ดวงตาไม่โตไม่ใหญ่ เป็นดวงตาเล็กๆซึ่งพบเห็นน้อยมาก ผมก็เข้าทำการศึกษานะครับพระ ชุดนี้อยู่ในกลุ่มหมวด กลุ่ใดวัดใด ก็ได้คำตอบแล้วว่าเป็น กุวัดพิกุล หน้าเทวดา ซึ่งพบเจอได้น้อยออกพูดผิดพบเจอได้น้อยนะครับ ผิวพรรณเนื้อหาวันนะ แทบไม่ต้องเล่าอ่ะใช่หรือไม่ใช่ ดูซอกแขนสิครับ ลึกชัดเจน เส้นสายลายกระหนกองค์นี้คมมากนะครับคมมาก คมกว่าของอาจารย์ที่ผมกล่าวมาด้วยซ้ำไป ว่าอยู่ครบ ลึก เห็นทุกมิติได้ยังไง เพื่อนๆคนไหนที่มีอย่างนี้ ส่งเข้ามาศึกษาร่วมกันนะครับ ผมค่อนข้างจะโชคดีมากปีนี้ ได้พระสวยๆเข้าลังไว้เยอะ ดูครับดู เส้นสายและกระหนกชัดเจนไหมครับทุกท่าน หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมได้ นำเสนอพระ สวยๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ เหี้ยบอกกูจะบันทึกเสียงได้มึงยังขับเหี้ย หลวงปู่ให้ลูกถ่ายทอดให้สำเร็จเถิด